สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ คลิป สาม นาทีนี่มันก็จะได้น้ำได้เนื้อประมาณหนึ่งนะครับ ก็คุยกันต่อนะครับ มีหลายความคิดเห็นนะครับ ที่พูดมาว่าผมขายงานวิจัย ผมบอกว่านำไปทำธุรกิจขายข้อมูลตลาดหุ้นทั่วโลก และจะเป็นอภิมหาเศรษฐีของโลกนะครับ ท่านลองคิดดูนะครับ ระดับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก Facebook Google นะครับ Yahoo บุคคลต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีการ present พูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เขาจะทำสิ่งที่เขาจะประดิษฐ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์หรือเป็นบิลเกตหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องมีผู้สนับสนุนหรือมีผู้เข้ามาร่วมใช่ไหมครับ ในการที่จะทำซอฟต์แวร์ขึ้นมาตัวหนึ่งอ่า Microsoft Windows หรืออะไรต่างๆ หรือทำ Apple Apple iPad อะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะต้องมีผู้สนับสนุนใช่ไหมครับ อย่างกลุ่ม Amazon เนี่ยเขาก็สนับสนุนในเรื่องนี้ที่ Silicon Valley นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยเราเนี่ยมันมันโคตรจะด้อยพัฒนาเลยนะครับ เอ อาร์ อะไรก็บอกว่าทำไมไม่มี Lamborghini ทำไมไม่มีการจัดงานใหญ่โตกลางบ้านกลางเมืองอะไรต่างๆ ทุกวันนี้ไอ้พวกเงินคอย สองสามบริษัทที่มันหลอกแดกคนทั้งบ้านทั้งเมือง มันก็โชว์ความร่ำรวย โชว์คนมาเปิดงาน โชว์งานใหญ่โต สุดท้ายแล้ว ผมเคยเขียนเตือน ผมเคยพูดเตือน ว่าผมอยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปี เพราะงั้นท่านถูกมันหลอกแน่นอน ไอ้เงินคอยอะไรต่างๆเนี่ย และผลปรากฏว่าทุกวันนี้ทุกคนทุ่มสุดตัว เพราะเห็นว่าจัดงานใหญ่โตกลางบ้านกลางเมือง มีบุคคลใหญ่โตเข้ามาร่วมงาน มีองค์กร มีสื่อ มีอะไรต่างๆ โฆษณาไปทั่วทุกช่อง ผลปรากฏว่านั่นแหละเขาเรียกว่าแหกตาหรือว่าหลอกกันกลางบ้านกลางเมืองเลย ทุกคนนี่คานออกมาอย่างกับหมาอย่างกับสุนัข ผมเตือนแล้วก็มาด่าผม คานออกมาเลยนะครับ เอาเงินเข้าไปเป็นล้าน เข้าไปเป็นแสน เข้าไปหลายล้าน ออกมาเหลือไม่กี่บาท ออกมาแทบหมดตัว คานออกมา ร้องออกมา ครวญครางโหยหวนอย่างกับหมา อย่างไรถูกน้ำร้อนลวก หมดเนื้อหมดตัว ถูกหลอกกลางบ้านกลางเมือง ผมเป็นนักวิจัย แต่งตัวอย่างนี้แหละครับผม อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ออตโตฮานที่ผลิตระเบิดปรมาณูนะครับ เขาพยายามติดต่อประธานาธิบดีรูสเวลต์ บอกว่าเขาสามารถผลิตระเบิดปรมาณูได้ ติดต่อไปสองรอบ ให้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ติดต่อไปอีกรอบหนึ่ง เขาถึงลงทุน สองพัน ล้าน ในการผลิตระเบิดปรมาณูถล่มฮิโรชิมาและนางาซากิ สุดท้ายแล้วออตโตฮานเขาก็แต่งตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่งตัวธรรมดา ปลดเกษียณ และไปนั่งสวนสาธารณะ เล่นหมากรุกหรือนั่งสบายๆ ทำไมเขาต้องขับแลมโบกินี่ ทำไมเขาต้องใส่เพชรใส่พลอย แล้วบอกว่าเขาค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของโลก ก็ผมบอกแล้วผมเป็นนักวิจัยนักค้นคว้า ผมแต่งตัวอย่างนี้แหละ จะให้ผมใส่อะไรล่ะครับ